อันนี้นะครับ คือลองเราลองดูลองทำทีมมาตบสายเผาผ่าน ใส่เผานะใส่เผาเขาก็จะเป็นพวกนี้ ที่จะมีเนี่ยครับไอ บาเลต้าหรือผัวไฟพวกนี้ เขาจะมีสายเผาผ่านอยู่เป็นสายเผาผ่านก็เขาก็จะใส่เซตพวกนี้ไปมา กดไอ้นี่ด้วยไป มา ลองดู เราจะมาเริ่มกันเลยละกัน ว้า อันนี้ก็ได้เนี่ยใส่ นี่นะเขาน่าจะ สตาร์ท เอาลด speed ไปก่อนเลยแล้วกันไม่ต้องสนใจอะไรนี่ครับโพไซดอนน้ำซัดออกไปเราเพิ่ม speed ของเรานี่ครับกิฟฟอนฮิลขึ้นมา buff ขึ้นมา ไป พาราดีนไปพาราดีน ฮิวเลือดให้หน่อยครับผม stun ไปครับผม ไปโอ้ยเฮียนึกว่าตาย ตายฮาซะ ผีเด้อมึงผีเจอแซ่กูให้เอ้าลดความเร็วไป เอ้าเพิ่มนี่ไป ลองดูว่าเราโจ๊กเกอร์เราจะได้ไหม เราจะปล่อยโจ๊กเกอร์เอ้าโจ๊กเกอร์ไหม บอเอิร์ดเซาะ พาลาดินซัดกระโดดเข้าไปซัดหน้ามันโอ้โหไม่ติด stun ครับผมลดความเร็วไป ตัดมานาครับผมตัดมานาบอลน้ำ stun ไป stun โอ้โหไม่เข้าพาลาดินเลยเฮียเอ้ย เล็งความเร็วไป อ้าวการ์ดตัวนี้มาพอดีครับเปลี่ยน damage เป็นพลังเลือดเพิ่มเลือดให้เรานี่ตีเข้ามา อยากตีเข้ามา ไปนกนะไอ้นกไฟฮับปี้เหรอ ฮาปี้ไป ฮิวเลือดมา ชนะใส่ครับตอนแรกว่าจะมาปรับ damage ไอ้เผาไม่เผาไม่แผ่วแล้ว นี่อย่างนี้ก็ชนะได้ โอ้ยโกยลืมไปมันไม่ติดนะครับผมก็ติดปีกนางฟ้าอยู่มันจะไม่ติด stun เพราะงั้นเราเร่งความเร็วดีกว่าเมื่อกี้นี้ ไม่งั้นก็ ใส่เนี่ยใส่ของพาลาดีน skill ของพาลาดีน นี่อย่างนี้ใส่แส้ไฟครับ อาร์คมึงไปครับ ไอคิเมล่าไม่ใช่อาร์ค ทันไหมไม่ทัน เพิ่มอัตรากันนี่ครับเพิ่ม buff เพิ่ม buff พาลาดินเพิ่ม buff มา มึงเจอกูแน่ นี่ stun ไม่รู้แล้วต้องมี2ตัว3ตัวแล้ว ตาย ตายซะไอ้เต้าถืออะไรไม่ถือ บอกเลยอย่าเล่นของมีคมไปพาลาดินซัดเข้าไปอินฟาโน โอ้ย ไม่รู้เหมือนทำอะไรปล่อยอะไรเล่นๆไปครับผม แส่ไฟไปตาย ไม่เหลือมึง ไปครับผมไอตัวนี้นี่ กระสอบทรายครับผม มันคือตัวอะไรวะมองไม่ถูกเว้ย ยืนเป็นกระสอบทรายเราเตะไปนะครับผม ชนะไปในยกที่1โอ้ยปิงขึ้นปิง เฮ้ยไม่ติดสถานะเลยเหรอ ไม่ทันด้วยโอ้ มา มึงจะเพิ่มอะไรมากูไม่รู้กูขโมยมาก่อน เอาขโมยไม่ได้ด้วย ไปสตันไป เฮ้ย มันใส่อะไรวะมันใส่เด็บกันทั้งทีมเลยหรือไง ไม่ค่อยติดสตันไม่ติดไอ้นี่เลยกันสถานะอย่างเดียวเลยอะ นะ ตายไส้แซ่ไฟมึง ตายยังไงมึงก็ตายตายตาย ตายขอปล่อยได้ทีเถอะนะ มาสตันไป บอลน้ำสตันไป เพิ่ม บัฟบัฟบัฟมา ตายอินฟอร์โนตายซะเก็บบอล บัฟครับผม ไปมาในมึงตายโดนแซ่กูตบ โอ้โหเฮียบอลไฟบอลน้ำกับตาย ไปนิ่มไป ไปฟินิกมึงมีสองชีวิตใช่ไหม ไปฟินิกไปก่อนมึนฟินิกมึนนี่ โจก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 เรานี้ยังไม่ได้ออกเลยโจกกับโอ้ นี่ฟินิกเจอแซ่เข้าไปมาอีกหนึ่งชีวิตมันเกิดขึ้นมา ไปซ้ำ นี่ มืดไป โอ้ตาย โอเค bye bye